สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเกมไส้กรอกแมน เป็นเกมยิงเอาชีวิตรอด ตอนนี้ทางตัวเกมได้ crossover กับเกมอุลตร้าแมนด้วยครับ season pass ตอนนี้เป็นของอุลตร้าแมนแล้วนะ เติมเงินใช้ไส้กรอก สามร้อย ชิ้น เพื่อซื้อปลดล็อก pass เราจะได้ชุดอุลตร้าแมนทีก้า ลายปืนอุลตร้าแมนทีก้า และโปรไฟล์อุลตร้าแมนทีก้าอีกด้วย อีกอันใช้ไส้กรอก หนึ่งพันสองร้อย อัน เพื่อปลดล็อก pass เราจะได้ชุดอุลตร้าแมนเซตอัลฟาเอทและของอีกมากมาย ชุดอุลตร้าแมนทีก้า ลายปืนอุลตร้าแมนทีก้า โปรไฟล์อุลตร้าแมนทีก้า หมวกหน่วยกัสสามารถรับได้ฟรี พื้นหลังอุลตร้าแมนทีก้า อีโมจิทีก้า หน้ากากสัตว์ประหลาด ถ้าแปลงร่างเป็นทีก้า ชุดหน่วยกัสสามารถรับได้ฟรี และของต่างๆอีกมากมาย ชุดอุลตร้าแมนเซตอัลฟาเอท
穿越时空，竭尽全力，我会来到你身边。微笑面对危险，梦想成真不会遥远，鼓起勇气，坚定向前，奇迹一定会出现。
หัวโกโมล่าสามารถรับได้ฟรี
我会来到你身边，微笑面对危险，梦想成真不会遥远，鼓起勇气，坚定向前，奇迹一定会出现。
ชุดโกโมล่าสามารถรับได้ฟรี ชุดอุลตร้าแมนบอย ชุดอุลตร้าแมนจีส
期盼着明天，新的风暴已经出现，怎么能够停滞不前？穿越时空，竭尽全力，我会来到你身边。
และชุดสุดท้าย อุลตร้าแมนซีโร่
穿梭轮回界。
เป็น season pass ที่คุ้มค่ามากเลยครับ ในร้านค้ายังมีชุดของอุลตร้าแมนซีโร่ Ultimate Shining ร่างเหนือสุดยอดของซีโร่ ใช้ไส้กรอก หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นในการซื้อ
能够停滞不前，穿越时空，竭尽全力，我会来到你身边，微笑面对危险。
ชุดอุลตร้าแมนเบเลียว ใช้ไส้กรอก หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นในการซื้อ
坚定向前，奇迹一定会出现。
Ultimate Aegis เบเลียวร็อก ตอนนี้มีกิจกรรมแจกชุดอุลตร้าแมนเซตอีกด้วย โดยเขาจะให้เรากำจัดโกโมล่าเพื่อปลดล็อกชุดอุลตร้าแมนเซต ผมเข้าเล่นเกมนี้ไปได้สักพักบอกเลยว่ากราฟิกและภาพในเกมนั้นช่างสวยงามซะเหลือเกิน แถมมีท่าตลกตลกกวนๆอีกด้วย ใน map ยังมีอุลตร้าแมนทีก้าที่ออกมาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอีกด้วยครับ ตอนแรกที่ผมเห็นผมรู้สึกอึ้งมากเลย ทีก้าปล่อยพลังโจมตีใส่ หลังจัดการกับสัตว์ประหลาดเสร็จแล้ว อุลตร้าแมนทีก้าก็จะหายไปครับ ผมขี่รถมาหาโกโมล่า บอกเลยว่าโมเดลโกโมล่าทำออกมาได้สวยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับ เหมือนในหนังเลย ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเท้าเขา เราจะเลือดลดด้วยครับ ผมได้ยิงใส่โกโมล่าเพื่อที่จะเอาของ ยิงไปหลายนัดเหมือนกัน กว่าเขาจะตาย ฆ่าได้สำเร็จแล้ว เมื่อเราฆ่าเขาสำเร็จเราจะได้ปืนดีๆกับลูกตาเบเลียวมาครับ เกมที่สองผมได้มาเจอกับพลังอุลตร้าแมนเซต เมื่อเราเก็บมาเราจะมีพลังแบบอุลตร้าแมนเซตอัลฟาเอทครับ สามารถพบเจอพลังเซตได้ตาม map ทั่วไป skill แรกเป็นการถือเซตไรเซอร์ เราจะสามารถคว้างมันไปได้ด้วยนะ จากนั้นกดอีกครั้งเพื่อหายตัวไปอีกที่ เหมือนในหนังเลยสุดยอด อีก skill จะเป็นการเรียกเซตออกมาเป็นพลังปล่อยลำแสงโจมตีใส่ศัตรูได้อีกด้วย ผมพยายามวิ่งไปหาอุลตร้าแมนทีก้า พอมาถึงการต่อสู้ก็ดันจบลงซะแล้ว มาไม่ทันครับ ตรงที่อุลตร้าแมนทีก้าหายไปจะมีพลังอุลตร้าแมนทีก้ากับอุลตร้าแมนเซตโผล่ขึ้นมาออกมาเยอะแยะอีกด้วยครับ ใช้พลังของอุลตร้าแมนทีก้า กด skill ที่สองเพื่อปล่อยพลังลำแสงโจมตีใส่โกโมล่า ส่วน skill แรกจะเป็นพลังตายและฟื้นนะครับ ไม่สามารถกดใช้งานได้ โดยเราต้องตายก่อน พลัง skill แรกก็จะถูกใช้งาน ไม่ตายครับ โคตรโกงเลย เกมที่สามผมก็มาทันสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมาจากทะเล สัตว์ประหลาดตัวนี้มีชื่อว่า กาธานาทอ ดูเหมือนเราจะไม่สามารถฆ่าเขาได้นะ อุลตร้าแมนทีก้าออกมาแล้ว สู้เขาอุลตร้าแมนทีก้า
划过天，谁的身影穿梭轮回？未来的就在脚下，不要悲伤，不要害怕，
โอ้ยหยุดยิงได้แล้วไอ้บ้า ผมฆ่าโกโมล่าตัวสุดท้ายได้สำเร็จ ตอนนี้ก็สามารถรับชุดอุลตร้าแมนเซตได้แล้วครับ ไม่รอช้าสวมใส่ชุดเลย บอกเลยว่าชุดโคตรเท่ครับ ไว้คลิปหน้าผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ บ๊ายบายผมแล้วเจอกัน